เป้ยเผยสถานะล่าสุดกับสามี เผยเหตุโพสต์รูปในชุดเจ้าสาว หลังจากนางร้ายชื่อดังเป้ยปานวาดออกมายอมรับว่าบล็อกไอจีสามีอย่างป๊อปนิธิไปแล้ว แต่สถานะยังคงเป็นสามีภรรยากันเหมือนเดิม ก่อนที่ต่อมาเจ้าตัวก็ได้โพสต์รูปพร้อมคลิปในชุดเจ้าสาว พร้อมระบุว่าเป็นสิ่งที่เตรียมไว้เพื่อใช้ในการฉลองครบรอบ สิบสอง ปี แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้ ล่าสุดสาวเป้ยขออัปเดตเรื่องนี้ว่า เมื่อวันเป็นวันครบรอบฉลองมงคลสมรสค่ะ ก็เลยโพสต์จริงๆ ต้องโพสต์วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน เพราะว่าเป็นวันที่ครบรอบการแต่งงานจริงๆ แต่ว่าในช่วงนั้นเรามีความรู้สึกว่าความรู้สึกของเรา มันยังเป็นบทสรุปอะไรยังไม่ได้ แต่ณวันนี้เรามีบทสรุปแล้วก็เลยโพสต์ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ต้องโพสต์เพราะว่ามันเป็นเครดิตที่เราต้องให้กับสถานที่รวมถึงชุดด้วยที่เขาหอบมาให้เป้ยได้ใส่ก็เป็นเรื่องปกติของดารานักแสดงอยู่แล้ว เรื่องสถานะขออนุญาตไม่ตอบ แต่บอกได้ว่ามันไม่เหมือนเดิม เรื่องข่าวว่าเป็นรักสี่เศร้า ขออนุญาตไม่ตอบก่อนนะคะ ณ วันนี้ความรู้สึกแย่มันผ่านมานานแล้วค่ะ มันไม่มีตรงนั้นแล้วค่ะ ทุกวันนี้มีความสุขดีค่ะ เป้ยคิดว่าเป้ยรับมือได้ค่ะ ณ ชั่วโมงนี้ ณ ตอนนี้ เป้ยโอเคมากๆ แล้วลูกสองคนก็โอเคมากๆค่ะ เรื่องคลิปเป้ยแค่ตั้งใจอยากจะเซอร์ไพรส์ค่ะกับเจอเซอร์ไพรส์กลับ เราไม่ได้อยากให้มันเศร้าเลย คือเราผ่านแล้วอยากให้ทุกคนเข้าใจเราไม่ได้รู้สึกอะไรกับการโพสต์อันนี้ ตั้งใจโพสต์เพื่อเป็นการขอบคุณ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าจะไปโพสต์ขอบคุณในวาระโอกาสอื่น เราก็กลัวคนจะเข้าใจผิดว่าทำไมยังใส่ชุดอะไรอย่างนี้ เราก็ไม่อยากให้คนเข้าใจผิด ก็ถือว่าโอกาสใช้วันฉลองมงคลสมรสเป็นโอกาสนี้ในการโพสต์ขอบคุณ สถานที่เสื้อผ้า ทีมงานทุกคน ช่างแต่งหน้าช่างทำผมทุกคน ทำให้แบบไม่คิดค่าใช้จ่าย ทุกคนมาด้วยใจมาช่วยเป้ย ทุกวันนี้ยังเสียน้ำตาไหม เป้ยไม่มีน้ำตาตั้งแต่เหตุการณ์ครั้งนี้ที่มันเกิดขึ้นค่ะ เข้าใจและยอมรับทุกๆอย่าง ทุกๆครั้งทุกๆเหตุการณ์ มันอยู่ในกระบวนที่เรียนรู้ เข้าใจ เปลี่ยนแปลง และยอมรับมัน มันอยู่ในกระบวนการหมดเลยค่ะ ความรักเปลี่ยนรูปแบบไปแล้ว ยังเป็นความปรารถนาที่มีให้กัน ความรักของเรามอบให้ลูกร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม ลูกทั้งสองคนรวมถึงตัวเองด้วยค่ะ